ผมสวัสดี FC แม่ๆทุกๆบ้านด้วยนะครับผมคืนนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิดเดอร์วันที่ 9 ที่ 10 นะครับผมไลฟ์สด2 มื้อบัตรราคา159 บาทครับพี่น้องไลฟ์สด 2 วันบัตรราคา159 บาทอย่าลืมจิ้มลิงก์ด้านล่างซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมพี่น้องฝากของกลุ่มด้วยพี่น้องเด้อพี่น้องหลายคนยังบอก ยังอนุมัติไม่ได้ใช่ไหมครับผมลองเข้าดูใหม่นะครับผมแล้วก็ลองเช็คระบบ Facebook ด้วยเผื่อให้อัปเดตนะครับผม ตอนนี้บริเวณด้านบนเวทีเฮ้านะครับผมกำลัง ขึ้นข้านไฟพี่น้องข้านไฟกำลังขึ้นนะครับผมแล้วก็เคลียร์พื้นที่บนเวทีแบบเล็กๆแล้วก็จะเสร็จเลยนะครับผมตอนนี้ก็รอแต่อาจารย์ดนตรีเฮ้าขึ้นนะผมขึ้นมาจัดเตรียมนะครับผมตอนนี้เวทีเฮ้าเนี่ยพี่น้อง การแพรมาถึงยังค้ามาถึงแล้วครับผมมาถึงแล้วนะครับผมสวัสดีแม่แม่ FC น้องคอปเตอร์ด้วยนะครับผมสวัสดีนะครับผมขึ้นนี่อย่าลืมเขากลุ่มปิดให้กำลังใจลูกหลานของพี่น้องเด้อ แม่ดูแล้วลูกวันที่ 12 ครับผมมีคิวมาเล่นหนองบัวลำพูบอกครับผมเดี๋ยวรอ เช็คตารางงานหน้าเพจได้เลยนะครับผม ขอให้ปังๆทุกคนนะครับผมขอบพระคุณนะครับคุณแม่ขอบพระคุณนะครับผมสวัสดีค่ะสวัสดีคุณแม่นะครับผม สวัสดีคุณแม่ด้วยนะครับผมนี่ครับผมบรรยากาศเครื่องหารเฮา นะฮะหน้าเวทีตอนนี้นะครับผมแม่ๆเฮาหลายคนกำลังเดินทางเข้ามาเข้าสู่ลานเพลินนะครับผมตอนนี้ศาสตร์กะเต็มแล้วพี่น้องศาสตร์เยอะมากเลยนะครับผมตอนนี้ ไล่ฝนขามผู้ลงมาหาบ้านพี่ <laughs> ไล่ฝนขามผู้ลงมาหาบ้านพี่อาจารย์พี่ออด สวัสดีลูกชายสวัสดีแม่สนมด้วยนะครับผมขอบพระคุณกำลังใจออโทกทมจากคุณแม่สนมด้วยนะครับผมแล้วก็แม่เลดด้วยนะครับ นี่พี่น้องบรรยากาศหน้างานเฮาคืนนี้บัตรหน้างาน100 บาทนะครับผมคณะกรรมการวัดนะครับผม100 บาทเด้อพี่น้องเด้อบัตรเข้าชมหมอลำคืนนี้100 บาทนะครับผมบัตรการกุศลรวมทั้งบุญกับทั้งวัดบาอารามพี่น้องครับผม100 บาทนะครับผมชมลำสอแจงแต่ว่ามีแบบว่ามื้อนี้อาจจะรับเรื่องอรชรพี่น้องอาจจะรับเรื่องอรชรนะพี่น้องเด้อแต่ว่าสิเป็นจังไดฝากพี่น้องติดตามกันแล้วกันนะครับผมได้ยินว่าคณะกรรมการว่าเพิ่นอยากให้รับเรื่องอรชรพี่น้องครับผมเดี๋ยวติดตามด้วยพี่น้องเด้อ พี่เบิร์ดบอกให้น้องอายกินยาแก้ไข้เลยเดี๋ยวพ่อจ๋าด่า รอในกลุ่มเราจ้าเจอกันในกลุ่มนะครับผมเจอกันในกลุ่มนะครับผมเป็น FCRR จังหวัดราชบุรีสวัสดีแม่ๆทางราชบุรีด้วยนะครับผมแล้วก็สวัสดีแม่ๆบ้านน้องคอปเตอร์ด้วยนะครับผมคืนนี้อย่าลืมเขามาให้เลี้ยงใจเลี้ยงเชี่ยเลี้ยงใจให้ลูกหลานนะพี่น้องเด้อบัตรกลุ่มปิดคืนนี้ราคา159 บาทนะครับผมบัตรกลุ่มปิดราคา159 บาทรับชมได้2 มือครับพี่น้องครับผมอย่าลืมจิ้มลิงก์ด้านล่างซื้อบัตรจองตั๋วกลุ่มปิดนะครับผมพี่น้องบอสนกก็มาแล้วพี่น้องปุ่นนะ รถบอสก็มาแล้วนะครับผมบอสนกกับเขามาแล้วพี่น้อง นะครับผมวันนี้เป็นบรรยากาศหน้างานหน้าเวทีเรานะครับผม
เวทีหมอลำของ
พ่อนากันมาแล้วพี่น้องปุ่นนะ
นะครับ
บอสนกมาแล้วนะครับผม
ด้วยกันที่ใจประสุมเนิน นะครับสมาชิกสภาองค์การ
แชร์ให้เราด้วยขอบพระคุณนะครับผม
นั่งสังเวยวัชวะอดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารจังหวัดชัยภูมิ
ขอให้ปังๆเด้อเสียงไม่หกขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณแม่ๆทุกคนเลยนะครับผม
นายพงศ์มารี
ขอบพระคุณแรงเชียร์แรงใจครับผมสวัสดีลูกเบิร์ดสวัสดีคุณแม่นะครับผมสวัสดีนะครับผมพี่น้องบรรยากาศดีมากพี่น้องขึ้นนี่นะครับผมอยากให้พี่น้องขอกลุ่มนะครับผมมือนี้
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวง ตำบลนางแวง
มีโชว์มีปรับโชว์ใหม่พี่น้องมีปรับโชว์เล็กๆแล้วก็คอนเสิร์ตใหม่พี่น้องหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นเนาะพี่น้องเนาะเข้ากลุ่มเลยนะครับผมคืนนี้พร้อมรับเชิญน้องคอปเตอร์นะครับผมน้องคอปเตอร์ณัฐกรนะครับผม ยินดีต้อนรับนะครับผมน้องคอปเตอร์คืนนี้นะครับผม มาพร้อมกับน้องอาไอสกุณาพรนะครับผมทัพศิลปินแดนเซอร์ลนเวทีพี่น้องคืนนี้การแสดงไฟแสงสีจัดเต็มเด้อพี่น้องเด้อวัดเวฬุวันวนารามนะครับผมบ้านหนองแวงตำบลหนองแวงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องครับผมบัตรราคากลุ่มปิด159บาทรับชมได้2วันเด้อบัตรกลุ่มปิดราคา159บาทรับชมได้2ปิดอยากให้พี่น้องขอกลุ่มกันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อขอมาให้เรื่องเชียร์เรื่องใจลูกหลานเฮาครับพี่น้องครับผมนางเอกแต้วจะไปอยู่หมอลำอลังการหรือคะต้องติดตามตอนต่อไปนะครับผมรอดูในกลุ่มแล้วค่ะเจอกันในกลุ่มนะครับผม ต้องรอเด้อพี่น้องเด้อว่านางเอกหมอลำอลังการโชว์ นะครับผมจะเป็นผู้ใดเด้อพี่น้องเนาะตอนนี้กายังบ่สามารถที่จะ confirm ได้นะครับผมหลายเพจนะครับผมกูรูหมอลำหลายท่านก็ กำลังคือกักพี่น้องกำลังลุ้นอยู่ตอนนี้พี่น้องบ้าเบิร์ดก็ลุ้นขึ้นกับพี่น้องบ้าเบิร์ดบ่รู้เด้อพี่น้องเด้อว่าเป็นไผเนาะพี่น้องเนาะจังไดก็รอติดตามกันแล้วกันนะครับผมเอาพี่น้องครับผมฝากด้วยก็แล้วกันนะครับผม ฤดูกาลนะครับผมปี 68-69 นะครับผมหมอลำน้องใหม่อีกหนึ่งวงนะครับผมกำเนิดขึ้นแล้วพี่น้องหมอลำน้องใหม่แห่งเมืองอุดรธานีเกิดขึ้นแล้วอีกหนึ่งวงนะครับผมนั่นก็คือหมอลำอลังการโชว์นะครับผมบริหารงานโดยบอสนกพงศกร บอสนุพนิชพลแล้วก็ผู้จัดการใหญ่หมอลำแฟนคลับ .com นะครับผมพี่น้องท่านเจ้าภาพท่านใดที่อยากได้หมอลองหมอลำนะครับผมเล่นซอดแจ้งให้กับพี่น้องแต่ว่ามีงบประมาณบ่ถึง 300,000 บาทอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับผมหมอลำอลังการโชว์นะครับผมพี่น้องลิ้นพันกันหมอลำอลังการโชว์นะครับผมการแสดงไฟแสงสีเสียง จัดเต็มพี่น้องบ่แพ้วงใหญ่กันละกันพี่น้องนะครับผมเริ่มต้นที่ 230,000 ถึง 280,000 เริ่มต้นที่ 230,000 ถึง 280,000 ได้พี่น้องเด้อท่านเจ้าภาพท่านใดที่มีงบประมาณไม่ถึง 300,000 บาทนะครับผมอยากได้หมอลำไปร่วมสมโภชประดับเกียรติในงานของท่านนะครับผมลำเรื่องต่อก่อนทำน้องขอนแก่นพี่น้องซอแจงให้กันนะครับผมราคาเริ่มต้น 230,000 ถึง 280,000 นะครับผมหมอลำอลังการโชว์หมอลำแห่งเมืองอุดรธานีนะครับผมพี่น้อง
นะครับว่าหันจะมีคุณพ่อประสิทธิ์คุณแม่น้อย
จริงหรือคะ ลูกเบิร์ดไม่รอในกลุ่มแล้วลูกกดไลค์กดแชร์แล้วครับขอบพระคุณคุณแม่นะครับผมรอในกลุ่มแล้วจ้าขอบพระคุณนะครับผมมีฝนไหมบาเบิร์ดตอนนี้ฝนบ่ทันมีครับผมตอนนี้ไม่มีฝนนะครับผมพี่น้องร่มเย็นดีพี่น้องร่มเย็นสวยๆอยู่ครับผม ไม่มีฝนนะครับผมนางานเหตุการณ์ปกติพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อเดินกวงกวงพี่น้อง เดินกับกวงพี่น้องของกินกันหลายนะครับผมตอนนี้ศาสตร์เฮาก็เริ่มเตรียมนะฮะแล้วพี่น้องบัตรหน้างาน100 บาทเด้อพี่น้องบัตรหน้างาน100 บาทนะครับผมชมลำสอดแจ้งร่วมทำบุญกับทางวัดวาอารามบัตรหน้างาน100 บาทนะครับผมมาเด้อพี่น้องเด้อ
นะครับ
แม่ลูกเบิร์ดบอกกดลิงก์ถ้าแม่ไม่เป็นจริงลูกหลานทำให้ค่ะโอเคครับคุณแม่ ซื้อบัตรกลุ่มปิดจ้าจิ้มลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมพี่น้องจิ้มลิงก์ด้วยพี่น้องเด้อนี่ครับผมตรงที่มีเครื่องหมายหมุดนะครับผมแม่แม่จิ้มได้เลยนะครับผมแม่แม่จิ้มตรงนี้ได้เลยนะครับผมตรงที่ปักหมุดนะครับผมแล้วก็จิ้มปุ๊บมันจะเด้งขึ้นเลยนะครับผมแล้วก็จิ้มลิงก์ได้เลยนะครับผมจิ้มลิงก์ได้เลยนะครับผมชื่อบัญชีหจกหมอลำเสียงวิหคนะครับผมราคา159 บาทนะครับผมรับชมไลฟ์สด2วันนะครับผมวันนี้รับเชิญน้องคอปเตอร์ณัฐกรนะครับผมอย่าลืมขอมาให้แรงเชียร์แรงใจลูกหลานเขาด้วยพี่น้องเด้อสวัสดีแม่แม่บ้านน้องคอปเตอร์ด้วยนะครับผมแล้วก็สวัสดีแม่แม่ทุกๆบ้านด้วยนะครับผมที่กำลังรับชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับผมบัตรหน้างานเท่าไหร่คะบัตรหน้างาน100 บาทนะครับคุณแม่บัตรราคา100 บาทเด้อร่วมทำบุญกับทางวัดวาอารามนะครับผมบัตรการกุศลร่วมทำบุญกับทางวัดวาอารามบัตร100 บาทนะครับผมคืนนี้หน้างาน100 บาทเด้อตามน้องคอปเตอร์ตาสวัสดีคุณแม่นะครับผมสวัสดีแม่แม่บ้านน้องคอปเตอร์ด้วยนะครับผมน้องเบิร์ด3 ทุ่มนี่ซื้อได้บ่เพราะว่าหลานบ่ทันมาจากทำงาน ซื้อ ยังซื้อได้ปกตินะครับผมแต่ว่าอาจจะ อนุมัติอาจจะแบบว่าเขากลุ่มศาสตร์จักน้อยพี่น้องแต่ว่าก็ซื้อได้อยู่ด้วยครับผม3 ทุ่มก็ซื้อได้อยู่นะครับผมพี่น้องบางคนที่บ่ซื้อไรมื้อนี้ก็สามารถซื้อไรมื้ออื่นก็ได้นะครับผมซื้อพรุ่งนี้ก็ได้รับชมย้อนหลังก็ได้นะครับผมหรือว่าจะซื้อ3 ทุ่มก็ได้แต่ว่าอาจจะช้านิดนึงนะครับผมก็ได้เขากลุ่มแดดแน่นอนครับพี่น้องครับผม ทีมไรลงโต้งไหมคะครับผม สวัสดีจ้าบาเบิร์ดเองประมวลรวยๆนะคะขอบพระคุณนะคะผมรวยดังปังเฮงทุกคนบิ๊กแตกสาเต็มขอบพระคุณนะครับผมสวัสดีพี่ตุ๊กนะครับผมแชร์แล้วค่ะขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณแม่ๆสุขุมสุขคนนะครับเด้อ
บำรุงชัย
ขอบพระคุณนะครับผม
ลูกข้าวสารหนึ่งขันปัจจัย100 บาท คุณแม่ท่องใส ปฏิตะ
จิ๊บ